โหแดดแรงมาก ตอนนี้มาอยู่ริมแม่น้ำทะเลสาบพี่น้อง บรรยากาศ แดดแรง ใบไม้เริ่ม เปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้มาแล้วถ่ายไม่ได้คนเยอะพี่น้อง ตอนนี้ก็โอเคบ้าง คนเดินกลับกันหมดแล้ว จุดสุดชมวิว นะ จอมซนมาแล้วพี่น้อง มาเที่ยว ชมบรรยากาศพี่น้อง ตรงนู้นเหมือนลูกหัวใจเลย นะ รุ่นก็เป็นบนถนนนะก็ทางรถไฟพี่น้อง ใบไม้ตรงนี้เหมือนทองเลยพี่น้องใครอยากได้ทองมาเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สามต้นใบไม้สีทอง ไม่ใช่ดอกไม้สีทองนะดอกต้นไม้สีทองพี่น้อง ตะวันส่องแยงตา บ้านอยู่บนเขาเห็นบ่มุมนู้นนะข้างบนนะพี่น้อง น้ำเพิ่งลดลงนะพี่น้องน้ำป่ามันไหลลงมานะจนท่วมล้นเนี่ยพี่น้องนะเนี่ยยังมีร่องรอยที่น้ำท่วมอยู่เลยนะ ร่องรอยน้ำท่วมนะดูขยะเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็มาเก็บแล้วพี่น้องขยะ เห็นบ่ ขยะมันมากับน้ำนะคะ แต่น้ำก็ใสแจ๋วเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แต่ว่าขยะเนี่ยนะ คืออะไร เขาเรียกอะไร ฝนตกน้ำป่ามันไหลลงมานะคะ เป็นพวกกิ่งไม้ใบไม้อะไรเนี่ย ไหลลงมาเต็มเลยนะคะ ใบไม้สีทองพี่น้อง เต็มเลย ตรงนู้นที่จอด ที่เช่าจอดเรือพี่น้อง เห็นบ่คะ ที่มีเรือเต็มๆนะ ที่เช่าจอดเรือนะพี่น้อง ปาก็มาเดิน ยังไม่รู้จะไปไหนนะพี่น้อง มาหาเก็บบรรยากาศค่ะ แถวริมแม่น้ำเนี่ยนะ <coughs> แล้วมีนักท่องเที่ยวมาบ่ายแล้วก็ไม่รู้เลย ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะเพื่อนๆ บ้านคนจีนเขาซื้อได้เลยพี่น้อง บ้านหลังสีขาวๆ สีขาวเขียวเนี่ย บ้านคนจีนเนี่ย นู่นแค่บ้านฝรั่งนะคะ สีเหลืองบ้านฝรั่งริมแม่น้ำ อันนี้บ้านคนจีน ที่เมื่อก่อนมันเป็นร้านอาหารนี่พี่น้อง เนี่ย เรือบางคันยังจอดนอนพักผ่อนอยู่กลางทะเล เมื่อกี้มาเป็ดยังอยู่แถวนี้เลย นี่เป็ดหายหมดละ จะไปหากินทางไหนหมด ร่องรอยน้ำท่วมยังมีอยู่เลยนะคะพี่น้อง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักนะพี่น้อง น้ำท่วมถึงนี่พี่น้อง รอยน้ำท่วมยังอยู่นะพี่น้อง ขึ้นถึงนี่เลยนะ น้ำท่วม พามาชมบรรยากาศ น้ำมันกลางสาย น้ำไหลจากบนเขาลงมาพี่น้อง ตรงนู้นเหมือนรูปหัวใจป่ะพี่น้อง แอ่งนั้นเหมือนรูปหัวใจเลยนะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว อากาศเริ่มเย็นนิดๆแล้ว นี่บ้านบนเขาอะที่เห็นรีบตรงนั้นเลย สะพานนะนี่สะพานสร้างไปได้ เอ๊ะ2 ปีหรือยังเนาะ2 ปีหรือ3 ปีแล้วไม่รู้เนี่ยพี่น้อง เป็นสะพานทางจักรยานคนปั่นกับคนเดินนะพี่น้องห้ามรถใหญ่ค่ะมอเตอร์ไซค์รถยนต์ห้ามวิ่งนะคะ เนี่ยทางเนี้ยนะคะ ทางเชื่อมต่อเนี่ยนะคะ บ้านพักคนชราค่ะที่เห็นอยู่น่ะ นะคะคือบ้านพักคนชรานะคะ อันนั้นคอนโดที่สำหรับ คอนโด คนเฒ่าคนแก่เขาจะมาพักตรงนี้นะพี่น้อง นะคะนู่นก็คอนโดจ้ะคอนโดนะคะคอนโดคนมีกระตังพี่น้องก็แพงอยู่เด้พี่น้อง นะคะ อันนี้บ้านพักคนชรานะคะสะพานนี้นะคะเมื่อก่อนนี่ไม่มีหรอกนี่เขาทำนะคะทำใหม่ได้2-3 ปีพี่น้องเพื่อเชื่อมต่อ นะคะเชื่อมต่อข้ามมาฝั่งนี้ นะคะก็เป็นสวนหย่อมนะคะแล้วก็เป็นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเดินเดินไปถึงถนนใหญ่ก็จะ ติดสถานที่ท่องเที่ยว ที่อำเภอสถานีตำรวจอะไรเงี้ยนะคะคุณหมออะไรเงี้ยนะคะร้านขายยาอะไรเงี้ยนะคะต้องเดินเดินเดินขึ้นไปข้างบนนู่นเนาะนะคะ เนี่ยทางจักรยานทางคนเดินอ่ะนะคะ นี่น้ำมันขึ้นนะพี่น้อง นะคะน้ำมันขึ้น ลึกนะเนี่ยพี่น้องที่เห็นอยู่เนี่ยลึกนะแรงด้วยน้ำไหลแรงด้วยเนี่ยเขาห้ามลงเล่นนะพี่น้องแต่น้ำเย็นเจี๊ยบเลยน้ำใสๆดู แต่ว่ามีปลาให้เห็นเด้อบ้านเรานี่ถ้าน้ำใสๆเนี่ยปลาเอยอะไรเอยนะคะจะเยอะ เนาะกุ้งเอย กุ้งหอยปูปลาแต่ทางนี้ไม่มีเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ก็ทางขึ้นทางลงนะคะแม่น้ำ นี่ก็เป็นสะพานเล็กๆสำหรับคนเดินปั่นจักรยานจูงหมามาเดินเล่นนะพี่น้อง นะ น้ำที่ไหลจากบนเขามาพี่น้อง ใสๆแต่เย็นมากเลยเด้อเนี่ย นะ อันนึงก็เป็นหมู่บ้านนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะพี่น้อง มีโบสถ์มี อะไรที่ท่องเที่ยวข้างบนนั่นนะคะ คนแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะ เรียกอะไรดีเนาะบ้านเราเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะทะเลสาบนะคะถ้าเข้าไปข้างใน ภูเขานะคะ มันก็จะไหลทะลุนี่ น้ำใสมาก บนเขายังมีหิมะอยู่เลยนะ